สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีขนมปังลุ้นไส้มาด้วย นี่ เป็นคลิปแรกที่เรารีวิวนะ EP 1 แบบนี้นะคะมาตัดกันต่อ โอ้ย นี่นะคะลุ้นไส้ลุ้นไส้ กินขนมปังก่อน ไส้มะพร้าวค่ะ เราไม่ค่อยชอบมะพร้าวเท่าไหร่ เก็บไว้ดีกว่า กินแค่ขนมปัง แต่รูปร่างมันน่ารักนะเนาะ อร่อยมาก วันนี้ลงคลิปไปแล้วเยอะมาก เราชิมมะพร้าว ก็อร่อยนะ อร่อย นี่ค่ะ เอาใหม่ นี่ ขาวเน้นๆ อร่อยมาก เคี้ยวยากไปหน่อย ฝากร้านไว้ใต้ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลย ฝากร้านนะ ตลาดหนองม่วงไข่ อร่อยมาก จะเก็บไว้ก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวรอ EP 2 นะทุกคน